สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาชมดอกทองอุไรกันค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ เป็นเซตเป็นชุด ต้นเล็กนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตลอดค่ะที่เห็นดอกไม้นะคะทุกคน ชอบค่ะ ชอบดอกไม้มากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ได้มาสัมผัสได้อยู่ใกล้ชิด ดูแลเองนะคะเพื่อนๆ ก็รักนะคะ รัก เอ็นดูทุกดอกเลย แต่ก็เดี๋ยวก็ร่วงไปก็เกิดใหม่นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียใจ บอกตัวเองนะคะ บอกตัวเอง <laughs> สวยงามมากๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ มาให้ชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงาม สวยงามจริงๆเลยค่ะ รอบต้นเลยนะคะ ต้น มีเยอะเลยค่ะ มีดอกเยอะนะคะ ต้นเดียวนะคะ ต้นเล็กๆ เตรียมจะบานพรุ่งนี้อีกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวยงาม ทองอุไร มีเยอะนะคะ มีหลายชนิด นี่เลยค่ะ ก่อนนอนชมอะไรสวยๆงามๆนะคะ จะได้ฝันดีกันนะคะเพื่อนๆ ฝันดีหลับสบายนะคะ นี่ อันนี้มุมมืดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงจะมืดก็สวยค่ะทุกคน เป็นดอกที่น่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักนะตัวเองดูสิ ชวนชมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ชบานอนไปแล้วนะคะ ชบานอนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ชบา อันนี้คือชวนชมนะคะทุกคน มาเยี่ยมชวนชมนิดนึงนะคะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ดูสิคะเพื่อนๆ ดูสิ น่ารักมาก แล้วหอมด้วยนะคะ หอม ไม่ทราบว่าหอมอะไรค่ะ หอมฟุ้งไปหมดเลย <laughs> หอมจริงๆเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยงามมากๆ สวยงามค่ะ เครื่องบินมาอีกแล้ว เครื่องบินมาอีกแล้ว นี่เลย พรุ่งนี้จะรอบานอีกนะคะทุกคน น่ารักจังเลยอ่ะ เหมาะกับพี่ชุทุกต้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเก็บไว้ให้นะคะ คนที่เขาขายพันไม้เขาจะเก็บไว้ให้พี่ชุค่ะ นี่เลย ก็ไปแอบดูค่ะ บางทีก็ไปแอบดู ถึงเขาจะเก็บให้ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่เอานะคะทุกคน พี่ชุก็ไม่ได้รับมา เอามาตั้งแต่ไม่มีดอกค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงาม นี่คือชบาค่ะ ชบาที่แบบเป็นเพื่อนกันมานานนมนานนะคะเพื่อนๆ รอ พรุ่งนี้รอบาน อันนี้ก็ นอนค่ะ นอน <laughs> เมื่อเช้ายังเบ่งบานแบบบานไม่รู้จะบานแบบใหญ่มากๆนะคะ บานออกมาเนี่ยนะคะ เนี่ย สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้เยอะมากๆนะคะ ที่บ้านพี่ชุนะคะ สวยงาม ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ปิดท้ายด้วยชวนชมสามสี ราตรีสวัสดิ์นะคะ